สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ คุณได้ 10 ถ้วยกลับหัวส่วนเขาได้ The Strength วันนี้นะคะอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงอะไรต่างๆนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่า เมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวก็เลยไม่มีเวลาให้กับคนรักหรือว่าครอบครัว แฟนคุณได้ไพ่ดีนะคะ The Strength ในเชิงของการงานแล้วนะคะ เป็นผู้นำอาจจะได้เลื่อนขั้นนะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเขาพร้อมที่จะประนีประนอมกับคุณทุกเรื่องนะคะ มีไพ่ Chemistry แล้วก็ Ask Your Angels ใครที่มีปัญหารักมีปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ Ask Your Angels เป็นไพ่ขอพร อยากได้อะไรขอพรจักรวาลได้เลยคุณจะสมหวังนะ คนโสดสนิทวันนี้อาจจะไม่ได้มองหาใครเป็นพิเศษนะคะ แต่มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่มีเสน่ห์ อาจจะเป็นชาวสิงห์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเรานะคะ ยังไงก็อย่าปิดใจนะ